ทำไม วันเกิดแม่วันเกิดก็เลยเอาบาร์บีคิวมาแจก
โอ้ยมาซาบ่ค่ะ
บอสซ่าเนี่ย
มันเกิดสีม่วงโอ้คุณแม่บ่ได้ใส่สีม่วง
นี่ดิ
ตกตกจริงครับใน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 โทรศัพท์คือรอแต่ตกจริงคือรอกว่านี้
คือบอ มือบุญมือบุญน้ำบอได้มาแต่ว่าส่งก๋วยเตี๋ยวมาอยู่ได้กินบอ
ได้ยิน เอาอีกหมู่เจ็ด
ผมเอาเรามูติมันนั่น
บ่
แม่นจ้ะอันนี้โมเก็ตยกถ่ายรูปให้ได้เยอะ ถ่ายรูปก็พยาบาลก่อน
ถ่ายรูปน้ำเนี่ยเนี่ย เบิ่งกับเฟซเล่า
ถ้ารัฐทาดีก็ใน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 
แล้วถ่ายดีก็
เออทาดีก็ในโลกนะ
เออ นั่นเห็นบ่มีแต่คนว่าผู้งามเนี่ยนี่
เอาสวยๆส่งให้น้ำเด้อเกีย
เออ
หันมาหันมาหันมาหาแม่เนี่ยถอ
เออน่ะ
ออกไปแม่ขอหลายท่าหรอไปไทย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เริ่มเลยไหมเนี่ยมันมันเริ่มสุกเลยมั้ยเนี่ย
ทายกับแม่จังบาทเนี่ย
ได้หลายท่านแล้วกูว่าน่ะได้โอ้ยน่ะ
แม่ก็เป็นเอฟซีลูกเนี่ย
เร็วๆทายเอานะคนละลอกกันอยากได้นะเนาะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าบังกล้องเว้ย
จ้าสิเบิ่งกล่องไหนแม่เอ้ย
เฮ้ยอย่าบังกล้องเฮ้ยอย่าบังกล้อง
น้องเพลงถ่ายรูปน้องเพลงน้องเพลงถ่ายเรา
ขอบคุณครับ ให้พ่อแม่เออ
บ่แม่สิเว้าแต่แต่เกียรติแต่เพิ่นอยู่เวียงเนาะอยู่ฟินแลนด์เนาะแม่ติดตามเพิ่น
ครับ แม่นบ่
จักบาทในลูก
สวัสดีครับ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 ผม จี มามามาถ่ายเลยคุณพ่อเอากล้องมาเลย อายุเท่าไหร่เบน
แม่จังทายได้บัดนี้มามา
แม่หลายท่าแล้วด้วยแม่เนี่ย
บ่ให้อีเกเบิ่งให้อีเกเบิ่ง สิ่งอีสานแม่สิ่งอีสานแม่
อ๋ออ๋อพี่เก๋พี่เก๋
เออแม่เด้อนี่แม่เด้อนี่แม่เด้อนี่
เอาจะเอาจะไทยไปจักกาส่งให้ใคร
แม่
แม่อีหลีนี่บ่
เอาแม่คักๆอะไรเนาะ
เอาเร็ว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 ท่าเดียวท่าเดียว
บ่
แม่คักๆอะไรเนาะ
อืม
เดี๋ยวเอาสิให้พยาบาลทายก่อนหยุด
ไป
เย็ดให้พยาบาลทายก่อนแล้วลูกบ้านเลยที่หลังมาบัดนี้
มามามา
ให้พยาบาลทายก่อนบัดนี้
ใส่กล่องผู้ใดกล่อง
ใช้กล้องยายยุ
ถ่ายกับผู้ใด
ยายยุ
เอากล่องมาเลย
ทายให้แน่ เออ
ผมบ่อยู่ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวล่อเด้อ เอาตั้งนี้ก่อนตั้งนี้ก่อน
จ้า ขอบคุณครับมาเดี๋ยวเอาถุงจะทำเดี๋ยวทำช่วยเอาถุง มาไปไหนมา มันต้องบีบใส่ได้บอลนี่
ลำลำรวยๆเด้อ
แล้วเสียไทยแม่มันจะบ่เมื่อย อันนี้ซอสอย่างนี้ วันเกิดครับวันเกิดเอามาเลี้ยงเด้อดิเด้อ
สีสีเขาก้อนสี
วันเกิดพ่อ พ่อกินเอาคุณพ่อ เดี๋ยวรอปิ้งก่อน
โดนเห็นเราเทียนึงอยู่เอาโลด
ผมเหมามาแล้วกินได้เลย
ในโทรศัพท์
แม่นบ่แม่
ยายเอาซ่อนไหน
อืม
เบ้านั่นเบ้านี่ยายเบิ่ง
พอนะบอนี่เอานี่ครับแม่มา
โอ้ยยายมักยายมัก
อะไรนะ
วันอาทิตย์มาได้อีก
อาทิตย์ไหน
อาทิตย์ที่จะถึงนี้
มาอะไรมางานอะไร
มางานนี้แหละ
อ๋อผมบริยูครับผมไปตั้งจังหวัด มาลองนานจะเด้นี่ดิ นี่แม่คุณจ้า
ให้ลูกสาวหน่อยด้วย
ได้จ้าแป๊บหนึ่งนะจ้า
พยาบาลฟินแลนด์
จ้าแม่ จ้าแม่ แม่จ๋า
เอาขอบคุณค่ะตัว ขอบคุณค่ะ
ไว้ไปบ่อลำเด้อ
ขอบคุณค่ะ
เป็น
ถ่ายรูปหน่อยก็ถ่ายรูปหน่อยกล้องนี้ ใกล้ๆกันได้อยู่ใกล้ๆกันได้นี่
แม่จะใส่บ่ ออฟฟิศไหมออฟฟิศเก่า
ปั๊มน้ำมัน
อ๋อ ขอบคุณครับแม่ ย่างบ่ท่าน เดี๋ยวรอย่างก่อนนะคะคนเท่าไหร่เบน โอ้สวัสดีนะครับสวัสดี เอฟ ซี ที่กำลังรับชมในสดอยู่เด้อพี่น้องเด้อตอนนี้เฮามาแจกนะครับอ่าบาร์บีคิวนะครับเราเหมาร้านบาร์บีคิวมาให้นะครับพี่น้อง
บ้านโพชัย
บ้านอะไรนี่
บ้านโพชัย
บ้านโพชัย
หมู่เจ็ด
หมู่เจ็ด ขอบคุณครับ เอาหลอกเพลงหลอกเพลงเร็ว ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ป๊าด ร่วมกันพันปีร่วมกันพันปีบ่ดิแม่ วันนี้วันนี้สิริมงคลมากแบบแม่แม่มาอวยพรให้นะครับ
จ้าจ้าขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ครับ
เฮงๆปังๆร่ำรวยรวย
ครับผม
บ้านใหม่นะคะ
จัดเต็ม
เก่งนะคะรอขึ้นบ้านใหม่
เดี๋ยวเปิดวงเราก็จะมาเปิดอยู่นี่แหละตำบลเรานี่แหละ ตุลาครับ
เดี๋ยวแม่ที่ไปสมัครงานอยู่เด้อ ไอ้แม่เฮ็ดหยังไอ้แม่เฮ็ดหยัง
ฮะ
ไอ้แม่เฮ็ดหยัง
บาทสิมาบ่
บ่ได้มากครับไปงาน
เอา
เดี๋ยวจะส่งกำลังใจมาให้เราล่ะ
ส่งกำลังใจมาเรา
กล้องไหนกล้องนี้หรอ เราจะส่งอาหารมา support
โอเคค่ะ หาตะเฮียผู้ไรเขามา ไปเฝ้าไปเฝ้า แม่พยาบาลผู้เจ็ดอ่ะ
บอก
จ้า
ครับ
เอาเอาเอา ลืมผัวเลยแหม่เออพยาบาลมาลืมผัวเลยแหม่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ถ่ายกับผู้ช่วยหน่อย
ขอบคุณครับขอบคุณครับคุณแม่คุณแม่มา ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ เอฟ ซี เขามีเม้นว่าไงบ้าง
ถ่ายคู่หน่อยนะคะ
อ่าเขาเม้นแนวบุรุฟังไหน
หูงามบอ
ไอ้ฟินขับฟินอย่างไรเด้อ
ติดตามตลอดค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอถ่ายด้วยหน่อยมา
ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
แม่นะลูก
จ้า ย่างอยู่นี่เด้อ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณหลายๆครับผม
ไปอย่าเดี๋ยวถ่ายน้ำกันก็ได้เย่
ไทยเดียวเนี่ย
ขอบคุณครับ
ไทยเดียวเนี่ยไทยไทยทูบีไทยทูบียกนิ้วชี้ขึ้นหน่อย
มาทูบีทูกระหม่อม
ขอบคุณค่ะ
จริงๆแล้ว
ลอตเตอรี่จ้ะลอตเตอรี่
โอ้ยตกใจเบิด หลายแล้วลอตเตอรี่นั่น มันไม่มองไว้แล้วเงินนะถ้าลอตเตอรี่นั่นมันบ่ถือกว่านี่
แม่เราบ่ได้ใส่
มันมันมีประมาณกี่คนในในที่เรารับยี่สิบมาอยู่ หมื่นหนึ่งหมื่นพอเนาะ เอาประมาณพอเดียวเอา เรียงคิวพี่บอกนะคิวเลย ควันถุงควันถุง
แม่
เออ ฟังไหน เอาฟังไหนกล้องไหน โอเค วันนี้นะครับผมเรามานะครับผมแจกนะครับเป็นบาร์บีคิวนะครับเนื่องในวันเกิดนะครับอายุ ยี่สิบห้า ปีก็มาแจกแม่แม่พี่ๆนะครับผมตำบลที่เรา แม่แม่พี่ๆนะครับผมที่ย้ายมาอยู่ผมย้ายมาอยู่ขอนแก่นแล้วนะครับผมก็เลยอยากมานะครับผมให้แบบแม่แม่คุณตาคุณยายได้กินได้สนุกกันครับ
เดี๋ยวบอสจะแจกเงินแม่เข้าแถวก่อนเร็วยาวเลยนะ
เงินหมานแม่เงินหมานเงินหมาน
แถวเดียวแถวเดียวพ่อแม่แถวเดียวเด้อ
เพราะเป็นแถววันนี้อันนี้เพราะเป็นแถวเลยแม่
แถวเดียวเอาแถวเดียว แม่เอาแถวเดียวเด้อ
เอา แถวมันใส่คือเลี้ยวแถว